รถเก๋งซีดานขนาดกลางไซส์มินิบอกเลยว่ากระทัดรัดผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะ ขอมาดูรถอีกทีระวังติดจองนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ มาเจอเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยนะคะ และแน่นอนค่ะที่นี่นะคะ เสรีไทยรถสวยที่มีรถให้คุณเลือกมากกว่า สองร้อย คันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะน้องเฟิร์นนะคะ มีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะคะ มาเอาใจนะคะ ใครที่เป็นขวัญใจ Honda นะคะ วันนี้จัดมาให้แล้วนะคะ อีกหนึ่งคันค่ะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Honda City นะคะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะคะ เป็นตัว V Plus นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะคะ สีเทาดำคันนี้นะคะ แต่งสเกิร์ตมาให้รถคันนะคะ จะสวยจะปังขนาดไหน ใครอยากได้คันนี้นะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูรถเลยค่ะ สำหรับโฉมหน้านะคะ ได้หน้า Minor Change มาแล้วนะคะสำหรับโฉมหน้าปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ ดวงไฟลูกค้าบอกเลยว่าใสกลมโตนะคะ ที่สำคัญสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดมาให้แล้วนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ ผู้ชายขับได้ ผู้หญิงขับดีนะคะ เป็นรถที่ได้รับความมาตรฐานอยู่แล้วนะคะสำหรับตัว City เนาะ โครเมียมด้านหน้านะคะ ลูกค้าสะอาดสะอ้านนะคะ แทบจะไม่มีรอยตำหนิเลยค่ะลูกค้า นี่สกงสเกิร์ตนะคะ ลูกค้ายังใหม่มากนะ และก็ในส่วนของตัวล้อนะคะ มาพร้อมกับแม็กนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับตัวสีเงินนะคะ เข้ากับตัวรถลงตัวมากนะคะ เท่เลยคันนี้นะคะ เป็นยางนะคะ ยางขอบ สิบห้า นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ลูกค้านี่ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ แต่งคิ้วกันสาดมาให้ทั้งสี่บานเลยนะคะสำหรับตัวกระจกเนาะ ฟิล์มก็ติดฟิล์มบล็อกแสงอย่างดีนะคะ คันนี้ก็เป็นระบบ keyless นะคะ ลูกค้า เป็นระบบกุนปุ่มกดนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นตัว V Plus นะคะ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ ตัวจับเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้านี่อ่ะสเกิร์ตนะคะ จัดมาให้รอบคันลูกค้าสภาพก็คือสีเดียวกับตัวรถสวยๆเลยนะคะ กลมกลืนกันดีมากลงตัวเลยคันนี้นะคะล้อหลังก็สวยๆเลยนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่ล้อ สปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ทรงสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะได้คันนี้นะ บอกเลยว่าคุ้มมากจัดมาให้เต็มคันเลย กล้องมองหลังก็มีให้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วนะคะ จัดมาให้แล้วระบบความปลอดภัยแน่นหนาเลยนะคะ จุดเซ็นเซอร์สองจุดนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังสวยๆเลยนะคะ ทรงสปอร์ต เท่เป็นรถที่เป็นไซส์ขนาดแบบ อ่ากระทัดรัดนะคะ ลูกค้าไม่ใหญ่มากไม่เทิกทากนะคะคันนี้นะคะสำหรับตัวอ่าตัว City เนาะเดี๋ยวมาดูภายในกันบ้าง เดี๋ยวให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันหน่อยนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ ดูได้เลยค่ะลูกค้า เม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีรอยชนมาอย่างแน่นอนนะคะ ยังเรียงสวยนะคะ กลมครบทุกจุดเลยนะคะ นี่ของเรารับประกันเลยทุกคันนะคะ ไม่มีชนพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ การันตีเลขไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวไปดูสภาพภายในกันก่อนเลยนะคะ พี่ตากล้องขานเนาะ สำหรับภายในนะคะมาพร้อมกับเบาะผ้านะคะ สีดำนะคะสาย belt นะคะทำงานได้ปกติเลยนะคะ ไม่เกิดการเสียหายกว้างขวางเลยนะคะ นั่งกันได้ สามถึงสี่ คนเลยเนาะสำหรับด้านหลังนะคะ เป็นในโทนสีดำดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญเบาะไม่อมความร้อนเลยนะคะ น้องเฟิร์นลองไปนั่งมาแล้วนะคะ นี่ ตัวฝั่งคนขับค่ะลูกค้า เดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะคะ ออปชั่นของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ กระจกปรับออโต้เนาะ นี่ เป็นออโต้มาเลยค่ะ ลูกค้ายังทำงานได้ดีทุกปุ่มเนาะไม่เกิดการเสียหาย ตรงนี้ก็แต่งโครเมียมมาเนาะ อ่า เดี๋ยวสัตว์ไปดูภายในกันเลยค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้านะคะ ตัวปรับกระจงกระจกต่างๆ ไฟเลี้ยวไฟบนไฟหรี่นะคะ ยังทำงานได้ปกตินะคะ เพราะว่าก่อนออกไปเราเช็คให้อีกทีแน่นอนนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ หน้าจอนะคะ มีหน้าจอให้ด้วยนะคะ คอนโซลสีดำนะคะ สะอาดสะอ้านมากๆนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้า เพดงเพดานไม่มีรอยยันรอยเจิม คันนี้เป็นปุ่ม push start ด้วยนะจ๊ะพี่นะ อ่า เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันหน่อยเลย อ่า เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูห้องเครื่องเลยจ้า ให้ดูพระเอกตัวจริงของเรานะคะ ไม่พลาดทุกคันนะคะ ให้ดูแบบ ชิป นะคะ ฝากระโปรงก็เปิดง่ายนะคะ ลูกค้านะไม่ไม่หนักเลยนะคะ นี่สำหรับห้องเครื่องนะคะสะอาดสะอ้านมากๆ เพราะว่าเราดูแลนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่มีรอยเปื้อนน้ำมันเครื่อง แล้วก็ตกแต่งโครงสร้างสีมาแต่อย่างใดนะคะ จุด mark แต้มสีนะคะ ลูกค้าสังเกตเห็นได้เลยเนาะ ยังเดิมๆมาจากป้ายแดงเลยนะคะ สีเขียวนะ สีเขียวสีขาวเนี่ยก็คือเป็นจุด mark แต้มสีนะคะ มาจากโรงงานหัวน็อตคันหน้าต่างๆนะคะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะคะ ยังเรียงสวยกลมครบทุกจุดเลยนะคะ แผ่นมอโกแผ่นเพจนะคะ สติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่มีแกะไม่มีแงะหัวน็อต ไม่มีแกะแงะทุกตัวเลย นะคะ ฝากระโปรงหน้านะคะ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ยังเรียงสวยกลมครบนะคะ กดไปก็ยังมีความแบบ เดิมอยู่นะ ฝากระโปรงหน้า สวยๆเลยนะคะ ไม่มีเปลี่ยนฝากระโปรงหน้ามาอย่างแน่นอน ฝากระโปรงหน้าเดิมค่ะ คันนี้เนาะ ชึบ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเจ้า Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบเจ็ด แต่ว่าจด สิบแปด คันนี้นะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ โดนใจพี่ๆหลายๆคนเลยใช่ไหมคะ คันนี้ก็ราคาไม่แพงค่ะ แค่ สามแสน กว่าเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ใครที่มีประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถเริ่มต้นแค่ ศูนย์ บาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญเดือนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นมากมายนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแค่จองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ รับไปเลยนะคะ ส่วนลดนะคะ มูลค่า ห้าพัน บาทค่ะ มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีเลยถึง สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลเลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุ จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ท่านใดที่ออกรถเดือนนี้นะคะ น้องเฟิร์นยังมีในส่วนของบัตร Family Card นะคะ เป็นการดูแลตลอดอายุการใช้งานนะคะ เป็นในส่วนของบัตรอันนี้เลยค่ะ หากใครสนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อนะคะ มาได้เลยนะคะ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ตองห้านะคะ หรือว่าแอดไลน์สุราษฎร์ตองเก้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรหาน้องเฟิร์นโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ สอง หก แปด แปด นะคะ เซฟเบอร์แอดไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย